เดี๋ยวรอสักครู่นะ ว่าเดี๋ยวพี่โบ พี่โบสวัสดีค่ะ
โอ้ยสัมภาษณ์ได้ไหมคะพี่โบสวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์นิดนึงก่อนได้ไหมคะ
สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เนาะ
เอาสั้นๆแล้วกันเขารอนานแล้ว
โอเคได้ค่ะวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างคะพี่โบคะ
เออก็มารอแล้วก็ให้ความร่วมมือว่าเขาจะต้องการอะไรอะค่ะแต่ว่า
แทงหน่อยแทงหน่อยโอเค แทงซ้ายหน่อยโอเคเออ
โดยรวมแล้วเราก็ให้การไป
สวยสวยสวย
หมดแหละ เท่าที่ตอนนั้นนะคะยังไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาได้ใหม่
ค่ะเห็นมันมีการเปิดคลิปกล้องหน้ารถ
ค่ะ
บ้างแล้วที่พี่พี่โบเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ยังไม่เห็นเลยจริงๆอะค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็ถ้ามีอะไรก็เปิดมาจะได้
ค่ะ
ประชาชนจะได้หายคาใจใดๆ
อืมพอบอกได้ไหมคะว่าการคุยกันในนั้นมันประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ในวันนั้นอืม
ก็คุยแต่เรื่องที่เป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ การตกเรืออะค่ะก็คือคุยกันว่าแบบเออนึกถึงยังไงมีอะไรหลังจากนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเหมือนกับจินตนาการอะคนตกใจก็ปลอบใจกันไป
อ๋อ อืมไม่มีพูดถึงว่าเออมันเกิดนี้ได้ยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เรามีการสอบถามข้อมูล
อันนั้นมันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
อ่า
ถ้าเรื่องถ้าเรื่องถ้าเรื่องว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นมันก็ก่อนหน้านั้นก็หลายเรื่อง
อืมอืมในรถก็เลยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้
ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนั้น
อืมวันนี้เอาพี่ทนายมาด้วย
ใช่พอดีแบบว่าเรื่องราวมันค่อนข้างนานแล้วแล้วก็เขาก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกก็เลยแบบมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
อืมเครียดไหมคะพี่โบ
เอาจริงๆก็เครียดนะคะเพราะว่าคดีก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะมันมันมีอะไรที่มันน่าสงสัยอ่ามองว่าเรื่องบาดแผลเรื่องอะไรโบเห็นโบก็คือมันก็สะเทือนใจอะเนาะเรื่องเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ให้ให้เป็นไปตาม ข้อมูลของศาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันค่ะ
แสดงว่าพี่โบก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
เอ่อเรื่องความเห็นส่วนตัวเนี่ยโบโบขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่าจริงๆรู้จักทุกฝ่ายทั้งกติกเองทั้งแตงโมเองก็เป็นน้องทั้งคู่นะคะคือเราเราก็ไม่ได้แบบเชื่อใครไปหมดหรือว่าไม่เชื่อใครคือเอาเราก็มองตามที่เราเห็นเอาเป็นว่า เอ่อเท่าที่รู้สึกก็ก็ก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ นะคะเพราะว่าวันที่เราอยู่ตรงนั้นมันก็
อืม
มันไม่ได้มีแรงแบบมองตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีแรงจูงใจหรือว่าการแบบ อะไรที่น่ากลัวหรือแบบฆาตกรรมอย่างที่หลายๆคนมองเห็นนะคะไม่ไม่เห็นอยู่ตรงนั้น
มีการพูดไหมคะว่าเออพี่โมมารีวิวเรืออะไรเงี้ยเขาได้ถามไหม
ถ้าเรื่องรีวิวเรือเนี่ยมันเป็นมันเป็นภาพเหมือนกับว่าไปไปถ่ายรูปกันแล้วก็อาจถ่ายโพสต์ลง โซเชียลเออทำแบบนี้มาแล้วโมเองก็เป็นเหมือนกับ บุคคลที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนเห็นก็อยากจะทำตามเขามันเป็นประมาณนั้นนะคะ
อืมแสดงว่าพี่กติกเองก็บอกว่าการมาครั้งนี้คือมารีวิว
คือเขาก็มันก็ไม่ใช่คำว่ารีวิวเพราะมันไม่ได้จ้างงานกันหรือเปล่าอันนี้เขาก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเหมือนกับอ่ะมาช่วยกันหน่อยสิเหมือนกับเราแบบอ่ะเพื่อนเราเปิดร้านอาหารอ่ะโบมากินนะแล้วถ่ายรูปลงให้หน่อยได้ไหมประมาณนั้นนะคะ
อืม อืมตอนนี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าพี่โบอ่ะรู้จักกับทั้งคุณเบนซ์เป็นศักดิ์ลูกพี่ลูกน้องกันแถมคุณโรเบิร์ตก็ยังเป็นเพื่อนกับพี่ชายอะไรแบบเนี้ย
อืม
คืออันนี้มันก็มารู้กันทีหลังมากกว่าค่ะคือถามว่าแบบมันเราไม่ได้เป็นญาติกันโดยแบบที่เรารู้จักกันอ่ะมันอ้อมๆอย่างที่เคยพูดไปแล้วแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทางคุณเบนก็ไม่พูดดีกว่านะคะแล้วทางคุณปอก็คงเป็นสามีคุณเบนก็ไม่ได้รู้จักกันการส่วนตัวค่ะ
ตลอดสามปีที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันกับคุณเบนยังไงบ้างไหมครับ
เออก็คุยกับกติกบ้างนะคะเพราะว่าก็ยังก็อยู่บทเดียวกันแล้วก็
อืม
ก็มีปรึกษาเพราะเขาก็เครียดมากๆอะค่ะก็ก็ก็ส่วนหนึ่งก็เห็นใจอืมแต่ก็มีอะไรก็ให้มันตามคดีไป
ปรึกษาที่ว่านี่เป็นกรณีเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ก็เวลามีใครว่าเขาไงเขาก็เสียใจอะค่ะ
อืม
อืมแล้ววันนั้นได้เห็นรองเท้าของพี่โมหรือว่าเสื้อคลุมสีน้ำตาลของพี่โมบนเรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นค่ะผมไม่ได้เห็นเรือเลยแต่วันนั้นนะคะ
อ๋อแสดงว่าเรือมีกี่ลำก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ไม่รู้เลยค่ะไปไปไปถึงก็ไม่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 ได้มีตรงนั้นนะ
เอ่อเคลียร์นิดนึงได้ไหมคะโทรหาพี่จูนกี่โมงคะภรรยาของพี่เปิ้ลนาคอน
โอ้ยจริงๆอ่ะมีบันทึกไว้หมดทุกอย่างยังคงเก็บไว้หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็ให้ให้ตำรวจหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงให้
อ๋อ
ดี เอส ไอ เหมือนกัน
สามปียังเก็บไว้อยู่
เก็บไว้ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้มีเอ่อมีสืบพยานในชั้นศาลยังไม่เรียบร้อยในบางส่วนนะครับยังไงก็
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอให้
อ๋อ
เดี๋ยวเราพบกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมอีกหนึ่งหนึ่งคำถามก็คือตอนนั้นเนี่ยมีการบอกว่าทางคุณกติกเนี่ยมีการไปออกรายการแล้วก็มีการให้ข้อมูลที่อ่าบิดเบือนกับ
ครับขอบคุณมาก
บิดเบือน
เราไป
คือมันตอนนี้คง
ทุกวันนี้ยังใช้คำเดิมอยู่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าณตอนนั้นนะนะคะจะมีการไปคุยกันที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยไปเตรียมเตรียมเตรียมกัน ซึ่งทางเรารู้สึกว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเตรียมอะไรหรอกพูดอะไรความจริงเป็นไงก็พูดไปสุดท้ายคือถ้าเราพูดไปหมดแล้วความจริงมันมันก็จะปกป้องเราเองนั่นคือสิ่งที่โบโบจะสื่อตรงนั้น
ครับ
แล้วมันยังบิดเบือนอยู่ไหมพี่
อยากรู้
ในข้อมูล
หมายถึงตอนนี้เหรอโบโบคิดว่าเขาน่าจะให้การความจริงไปหมดแล้ว
วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่จะมาคุยกับ ดี เอส ไอ ไหมคะ
เออต้องรอดูว่าเขาถามมาแต่ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรใหม่แล้วค่ะ
ขออีกนิดนึงนะคะรูปถ่ายที่
อืม
คุณแตงโมกับคุณกติกถ่ายคู่กันนะคะพี่โบเห็นจากมือถือของคุณกติกหรือว่าคุณกติกส่งทางไลน์มาหรือว่าเป็นภาพอะไรคะที่ตอนนี้เขากางขาอยู่ว่ามันเป็นภาพตัดต่ออ่ะอืม
ค่ะ เหมือนเขาส่งมาก็คือว่าทางทางบีมเนี่ยบอกว่าให้ส่งรูปมาก็เลยก็เลยไปขอเขาก็ส่งมาก็ส่งต่อให้บีมบีมก็บอกว่าโบโพสเลยแค่นั้นนะคะ
อืมอืมอืม ก็คือได้มาจากทางไลน์เหมือนกัน
ใช่
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจสงสัยว่าตัดต่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
อืมจนปัจจุบันนี้ยังคิดว่าตัดต่อไหมคะหรือว่า
คือ อืม คือมันไม่ไม่รู้สิถ้าส่วนตัวมันไม่ทันหรอกมันมันเร็วมากทุกอย่างมันแบบ
อ๋อได้มาประมาณวันนั้นเลยไหมคะ
อีกวันหนึ่งนะคะ
ก็คือตกยี่สิบสี่ก็ได้ประมาณยี่สิบห้าประมาณ
อันนี้ ไม่แน่ใจจริงต้องไปดูแต่มันมีจำไว้หมดทุกอย่าง
อืม
ก็คือได้ปุ๊บก็ส่งเลย
โอเค
ครับโอเคครับเชิญครับเชิญ
ได้ โอเคค่ะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่โบค่อยออกมาให้อีกทีนะ
วันนี้โอ้ทำไมวันนี้พี่โบได้มีการเลื่อนจากช่วงเช้าเป็นช่วงบ่ายครับ
ไม่ตื่นสาย ก็นึกว่าพี่โบจะไม่มาแล้ว
โอเค ดูว่าติดภารกิจเออตอนแรกผมคิดว่าพี่ไม่มาแล้ว
ไม่ควรตื่นสาย
อ๋อ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามี
หนึ่งซ้ายหนึ่งซ้าย
อยู่ตรงนู้นเผื่อพี่พี่โบได้สัมภาษณ์อีกนิดนึง
ได้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมให้สัมภาษณ์แล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเป็นพยานอีกนะคะหรือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วรอตัดสินอย่างเดียวที่ศาลพฤษภาคม
กระบวนการศาลเสร็จเรียบร้อยในส่วนของพยานนะครับ
ของโบเนี่ยมาครั้งที่สองแล้ว
อืม
ทางไหนครับ
ทาง
ไปเลยครับ
ห้องนี้เลยค่ะ
เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็
ก็เป็นธรรมเนียมนะที่เราจะเข้าไป
เอาเลย
เอ่อเราเนี่ยนะครับก็ได้ติดตามนะฮะทางคุณโบ
เอาเลย
ขออนุญาตทานทนาย
TK นะครับคุณโบ
ไม่เชิญครับ
เพราะว่าเพราะว่า
ยินดีครับยินดีครับ
ตาม
เชิญตรงนี้ก็ได้
ได้
พูดคุยนะครับในฐานะพยานนะครับในวันนี้ครับ
พี่ พี่ได้เอาไอ้คำให้การในศาลนี่มาด้วยไหม
อ๋อในของชั้นสอบสวน
หรือมี
มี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 
ใช่ไหมครับ
มีไฟล์ไหม
ไฟล์มีค่ะ
มีมีไฟล์แต่ว่า
ครับ เดี๋ยว
ผมไม่แน่ใจว่าไฟล์มัน
เดี๋ยวปริ้นใหม่เลยปริ้น
มีการปรับ
ปริ้นใหม่
จากในส่วนที่ให้การเลย
ใช่เดี๋ยวจะให้พี่ให้ใหม่
อ๋อ
ก็มีพอ
หรืออัปเดตหรือไม่ได้อัปเดต
ไม่ไม่มีอัปเดตเลยครับนี่
แบบเดิมนะ
ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยจะตรงกับที่เคยให้การไว้กับพนักงานสอบสวนนะครับ
จริงๆอ่ะโบเคยเข้ามา
อันนี้สองชุดนะครับ
ดี เอส ไอ แล้วแล้วก็เคยมอบแบบเนี้ย
ครับ อ่า
ไปแล้ว
อ๋อหนึ่งชุด
ทางนี้ครับ
ค่ะ
เอาขอขอเป็นชุดก่อนนะ
ชุดก่อน
ใช่ค่ะอันเดียวกันเลย
เดียวกันโอเค
เอางี้อันไหนที่เคยให้เราจะไม่ซ้ำ
ได้
แต่เราอาจจะต้องให้ช่วยอธิบาย
จะถามเจาะลงไปนิดหนึ่งฮะจะไม่ถามตัวนี้อีกแล้วแต่ว่า
ได้เลย ได้ ได้เลย
อันนี้เชิญคณะทนาย
พอได้อ่านแล้ว เดี๋ยวจะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ครับตอนนี้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำงานกันต่อไปครับแล้วก็
นี่นะคะมาถึงครบนะคะ
เยี่ยมยาก